สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำหัวปลาเก๋า อันนี้เป็นหัวปลาเก๋าที่ซื้อมานะคะ มีราคาถูกมากแค่ สามสิบ เหรียญเท่านั้นจ้า หัวปลาเก๋านะคะ ก็จะมีเนื้อน้อยหน่อยนะคะ หัวหัวปลาเก๋าจ้ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เราจะต้มอ่าต้มยำอ่าน้ำใสใส่ใบกะเพรานะคะ อันนี้คือใบกะเพรา จากนั้นเรามาดูเครื่องกันเลยจ้า ขาดไม่ได้ก็แต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ โอเค เราจะใส่เครื่องเยอะหน่อยนะคะ จะได้ไม่คาว ทุบตะไคร้ก่อน ทุกอย่างล้างสะอาดแล้วนะคะ มีใบมะกรูด มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง โอเค ข่าเราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะข่า ข่าใส่เยอะหน่อย เพราะว่าต้มปลาเก๋าเนี่ยมันจะคาว ข่าเราก็ใส่เยอะหน่อย เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ หอมแดง ทุบหอมแดงก่อน หอมแดง หอมแดงสักสามสี่หัว หอมแดงสักสามสี่หัวนะคะ เดี๋ยวพริกเนี่ยใส่ทีหลัง พริกเนี่ยใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงอ่าเตรียมไว้ เรามาเตรียมพริกก่อนนะคะ พริกเนี่ยเราก็จะใส่ตอนช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงสุดท้ายเรามาใส่พริก ก็จะใส่พริกเยอะหน่อย ต้มยำน้ำใสหัวปลาเก๋าใส่ใบกะเพรานะคะ วันนี้อยากกินแบบแบบนี้จ้ะ ใส่ใบกะเพรานะคะ แล้วก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ จะทุบเอาก็ได้ แต่ว่ามันเม็ดใหญ่ เราก็เลยต้องใช้วิธีการตัดเอาจ้า ใส่พริกเยอะหน่อย ชอบรสจัด ชอบเผ็ดเปรี้ยว อันนี้ทำกินเองนะคะ โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยจ้า ทุกอย่างพร้อม พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ปลา ใบกะเพรา โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า มาจ้ะ มีน้ำนะคะในกระทะนี่นะคะ เราจะใส่เครื่องทุกอย่างลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใส่ลงไปนะคะ อาใส่เกลือไปนิดนึงก่อน ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ปลาจ้า มาจาน้ำเดือดแล้วจะใส่ตัวปลาลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จะไม่คนนะคะ จากนั้นขอใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ ใส่รสดีไปหนึ่งช้อนชา ประมาณนี้นะคะรสดี จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆจ้า จากนั้นเราจะเพิ่มเห็ดไปหน่อยนะคะ ใส่เห็ดญี่ปุ่นลงไปจ้า เพิ่มเห็ดนะคะ พอดีในตู้เย็นมีเห็ดอยู่ก็เลยใส่เห็ดจ้า ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มาจ้า เราจะมาชิมดูก่อนนะคะ อืม ขาดเค็มไปนิดนึง ขาดเค็มไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานิดเดียวพอนะคะ น้ำปลานะคะ ใส่ไปนิดเดียวพอ ใส่รสดีแล้วก็เกลือไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้ อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ เราคนได้ สุกแล้วก็คนได้จ้า ใส่น้ำปลาไปนิดเดียวพอดีแล้ว พอดีเค็ม จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า ปิดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงก่อน เดี๋ยวยังไม่ต้องปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราทีหลัง ใส่น้ำมะนาวเข้าไป ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาว เดี๋ยวชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ ว่าพอเปรี้ยวหรือเปล่า อืม เปรี้ยวโอเคแล้วพอดีพอดี จากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปจ้า ใส่พริกลงไปเลยนะคะ ต้มอีกสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพรา รสชาติอร่อยแล้ว นัวมากเลยนะคะ สดโล่งคอเลยจ้า อืม ใส่พริกลงไปเพิ่มความเผ็ดอร่อยมาก สดโล่งคอจ้า จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปกะเพราเยอะหน่อยหนึ่งกำซื้อมาหนึ่งกำใส่หมดไปเลยนะคะ อ่าใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วค่อยปิดไฟนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบกะเพรา อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าใส่ใบกะเพราเข้าไปก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะคะ โอเคขอชิมอีกครั้งหนึ่งปิดไฟแล้วนะคะ อืม อร่อยหอมใบกะเพรา รสชาติพอดีพอดี รสชาติพอดีพอดีนะคะ ดีจ้า แซ่บมากแซ่บมาก สดโล่งคอนะตอนนี้อ่าอากาศหนาวๆจ้ะอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็มาทำซุป สดโล่งคอเลยจ้า กินกับข้าวสวยนะคะ นี่จ้ะ มีเห็ดด้วย ใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะคะใส่เห็ดไปนิดนึง นี่จ้า นี่จ้ะ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำ ปลาหัวปลาเก๋า ใบกะเพราจ้าเมนูง่ายๆเลยนะคะสดโล่งคอจ้านี่จ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ